บ้านต้นไม้คลอง 16 อากาศจะดีแค่ไหน พาไปดูกันค่ะ นี่ก็เป็นหลังบ้านบางอาดัมและไอดานะคะ ที่จังหวัดฉะเชิงเทราอำเภอบางน้ำเปรี้ยว
บอกก่อนเลยว่าปกติอากาศก็ดีมากๆแล้ว และยิ่งช่วงหน้าหนาวอากาศคูณร้อยเข้าไปอีก
ช่วงตอนเย็นนะคะ อากาศเย็นและวิวสวยมาก พระอาทิตย์ตก แสงท้องฟ้าก้อนเมฆบอกเลยว่าทุกอย่างเต็ม10ให้100เลย บ้านต้นไม้นี้ก็เป็นทางบ้านของพี่น้องบางอาดัมนะคะ ช่วยกันปลูกช่วยกันสร้าง บอกเลยว่าอากาศดีและบรรยากาศดีมากๆ feel เหมือนอยู่ภูทับเบิกเลยทุกคน แสงจากพระอาทิตย์ตกดินคือดีมากยามเย็น อยู่กลางทุ่งนานะคะ เสียงบรรยากาศที่เงียบสงบ เห็นนกเห็นเครื่องบินบินผ่าน อากาศเย็นลง feel ได้มากบอกเลย มินก็ไปหาสลาตันนะคะ บางอาดัมก็อยากจะนำเสนอมุมนี้มากๆ แล้วมันแบบคุ้มค่ากับการที่จะมาจริงๆ ทุกอย่างคือลงตัวสุดๆ ไม่ว่าจะเป็นอากาศหน้าหนาว แสงแดดยามเย็นพระอาทิตย์ตกดิน และหลังจากพระอาทิตย์ตกดินเขาก็จะเปิดไฟนะคะ ทุกคนแบบมันดีมากๆเลย คือไม่รู้จะพูดคำไหนเพราะว่ามันดีจริงๆ แบบวิวสวยบรรยากาศดี ทุกอย่างมันลงตัวมากๆ ถ้าได้มาเห็นด้วยตาเปล่าจะบอกเลยว่ามันเกินคำบรรยายจริงๆ เหมือนได้หลุดลงไปอยู่ในนิทานเลยทุกคน ยิ่งมืดยิ่งสวย ที่เขาบอกกันว่าท้องฟ้าหน้าหนาวนี่สวยมาก ทุกอย่างไม่เกินจริงเลย ได้ใช้เวลาและบรรยากาศที่ชอบกับคนที่ใช่ เป็นอะไรที่สุดแล้วจริงๆค่ะ